ที่ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำแขวงกระทุ่มราย เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร สำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร จัดเวทีประชาคมรับฟังข้อมูล ข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะด้านการเกษตร ภายใต้โครงการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพในระดับตำบล แขวง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายจรัญ ปานอู ประธานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดการจัดเวทีโดยที่ในการจัดเวทีในครั้งนี้ เป็นกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพในระดับตำบลแขวง ตามนโยบายของสภาเกษตรกรแห่งชาติ ที่กำหนดให้ดำเนินในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดละหนึ่งตำบล เพื่อการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมของเกษตรกรในตำบล และเพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำการเกษตร ในลักษณะของการนำร่อง หรือการทำเป็นตัวอย่าง โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของเกษตรกรและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาและแก้ไขปัญหาอย่างน้อย หก ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านหนี้สิน สอง ด้านแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร สาม ด้านที่ดินทำกิน สี่ ด้านราคาสินค้าเกษตร ห้า ด้านสวัสดิการเกษตรกร สิทธิเกษตรกรและการไม่ได้รับความเป็นธรรม และ หก ด้านสังคมและคุณภาพชีวิตของเกษตรกร โดยที่นายจรัญ ปานอู ประธานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครกล่าวว่าการขับเคลื่อนแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบล เป็นการปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมาย ในการพัฒนาอาชีพและแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรในพื้นที่ ตามแผนที่พัฒนาเกษตรกรรมตำบลได้กำหนด ซึ่งจะมีกิจกรรมที่นำไปขับเคลื่อน ให้เกิดการพัฒนาอาชีพและแก้ปัญหาด้านการเกษตร ตามภารกิจบทบาทของหน่วยงานที่ได้ร่วมกันดำเนินการ ตามแนวทางที่ได้จัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบลโดยการประสานงานบูรณาการร่วมกับหน่วยงาน หรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป
ได้เข้ามา ฟังอบรมในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับการหารือร่วมกันนะคะของปัญหาในชุมชนเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรต่างๆนะคะโดยสภาเกษตรก็มีหลายปัญหาของกระทุ่มรายนะคะที่ที่อยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำดินเรื่องของการตลาดนะคะก็วันนี้มีหน่วยงานเยอะเลยที่เข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็นด้านของการประมงพัฒนาที่ดินนะคะแล้วก็จาก สหกรณ์แล้วก็ ครูหมอหมอดินอาสานะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้ทางออกนะคะแล้วก็ขอบคุณสภาเกษตรมากนะคะที่ที่มาให้ความชี้แจงเกี่ยวเรื่องว่าเราจะพัฒนาชุมชนพัฒนากระทุ่มรายอย่างไรในอนาคตนะคะให้เกิดความยั่งยืนได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผม บาริฮิมยะเลาะซึ่งเป็นสมาชิกของแขวงกระทุ่มราย ได้มาร่วม การทำแผนของแขวง โดยมีสภาเป็นเจ้าภาพ สภาเกษตรกรกทมเป็นเจ้าภาพแล้วก็สิ่งที่เราได้วันนี้มากมายมหาศาลเลยครับ บางสิ่งบางอย่างที่เอกประชาชนไม่รู้เราก็ได้รู้ในหน่วยงานวันนี้ก็มาร่วมกันมี สามสี่ หน่วยงานด้วยกันที่ มีประมงมี กองทุนฟื้นฟูพัฒนาที่ดิน นะครับ แล้วก็มีสหกรณ์มีทั้งไปรษณีย์ต่อไปเราจะได้ มีการขับเคลื่อนกันในเรื่องของการกระจายสินค้าโดยผ่านไปรษณีย์ และวันนี้สิ่งที่แขวงได้คือมีสิ่งที่เราได้รับจากสภาจัดในครั้งนี้เราได้ ได้ระดมสมองกันได้ระดมกำลังความคิดกันว่าเราจะทำไปในแนวไหนเฉพาะในแขวงเราเพราะว่าแต่ละพื้นที่บริบทมันไม่เหมือนกันแต่ในแขวงของเราเนี่ยเราก็มาดมความคิดกันโดยผ่านสภาเพื่อที่จะไปทำแผนระดับชาติขึ้นมาว่าเราจะทำอะไร แล้วเราก็ยังได้สิ่งที่ไม่คาดคิดคือเรื่องของกองทุนฟื้นฟูนะครับว่าเราสามารถจะทำยังไงได้ในกรณีที่เราเป็นหนี้เราจะทำอย่างไรที่จะเข้าถึงกองทุนฟื้นฟูได้อันนี้สำคัญมากสำหรับเกษตรกรนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆก็จะมีการที่ ขับเคลื่อนกันต่อไปในอนาคตด้วยครับวันได้มากครับประโยชน์ครับ